ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาถอด CD Rom ออกจากเครื่องนะคะก่อนอื่นก็ต้องถอดสายนี้ออกมาก่อนนะคะ
ชื่อว่าสายอะไร
สายนี้ชื่อว่าสายสายสายแพรค่ะ ต่อไปก็ขันน็อตออกมา
เขาจะมีมาให้เส้นหนึ่ง ถ้าเราซื้อ CD-ROM ใหม่
เอ้ยมองไม่เห็น
เกินกว่าหนึ่งตัว
มิกมิกมิกไปถ่ายคลิปด้วย
จากนั้นก็ดันมันออกมาทางข้างหน้านะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้ว
นี่คืออะไร
นี่ก็คือ CD Rom ที่เราถอดออกมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
CD Rom เหรอแล้วฮาร์ดดิสก์อยู่ในไหนอะ
ต่อไปเราก็จะมาถอดฮาร์ดดิสก์กันนะคะ ฮาร์ดดิสก์ก็คือตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะก็ต้องถอดฝาบ้าออกมาก่อน อุ้ยลืมเลย
การถอดประกอบฮาร์ดดิสก์และ CD-ROM เช่นเดียวกันเลยนะครับ
เอ้ย อุ้ยใจหมด อืมทำไมมันเหนียวอย่างวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย ไม่หมดเลย
ไม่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  เสร็จแล้วก็บอก
แล้วก็ขันน็อตออกมา นึกว่าอะไรมันแตกข้างใน
นักเรียนอย่าให้สกรูตกหล่นอยู่บนอยู่ในเมนบอร์ดนะครับ มันจะช็อต
เกือบได้สองพันแล้วไหมล่ะพวกเรา
เครื่องจะเสียได้นะครับ ถ้าหากมีสกรูตกหล่นอยู่นักเรียนต้องเอาปลายไขควง
เป็นหัวแบะจำไว้หัวแบะไม่แบะ
ดูดมันขึ้นมานะครับ
อะไรหัวแบะ
ไม่ไงมันมันคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
เออ
นี่ก็ดึงมันออกมาเลยค่ะ ชื่อนี่ก็คือฮาร์ดดิสก์ค่ะ
โชว์ด้วย โชว์ด้วย
รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ
พลิกด้วย
ก็ต้องประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วค่ะ
แต่สกรูฮาร์ดดิสก์กับสกรูหลังเครื่องเหมือนกัน
ช่องไหนช่องนี้ไหมอ่ะช่องนี้ เดี๋ยว เฮ้ยว่ามันแปลกๆนะ
ถูกแล้ว
เออแปลกๆไหม
หมักคอมเมนต์เหลือเกิน อันนี้เดี๋ยวคุณก่อนนะก็แกะทีเดียวนะครับเดี๋ยวคุณจะได้เอาสติ๊กเกอร์
หัวแบะหัวแบะ
ตูดอันนี้แกแกไอตูดวันนี้แก
ถูกแล้วหมอหนูว่ามันแปลกๆนะ
ลองเสียบดูว่าใช้ได้ไหม เอ้ย
ก็มันแปลก
เรา